สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง สวัสดีบรรยากาศแบบ เสียงนกเสียงกา ถ้ารุ่งนภามาก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ช่องเหมือนจะเป็นหมอลำนะคะ แต่ลงแต่เรื่องราวของเกษตร เรื่องลงแต่แบบธรรมชาติ ค่ำๆนี่ก็จะได้ยินเสียง จอแจจอแจ ของนกกระจิบ เพิ่นเอิ้นว่านกอีหยัง นกขมิ้นบ่ท้องเหลืองๆบ่ที่ปล่อยปลานะคะทางนี้ก็สิปล่อยให้มีต้นโท สิมาเลาะเบิ่งเขา เขาเกิดบ่ดีปานใดเด้ค่ะนี่ นี่บ่เกิดเลยเด้อ ทางปุ่นเขียวอมทอมแอมแทมขึ้นดีตรงนี้ไม่เกิด ยังสิเอา รถอีแตกเนาะรถอีแตกหน่อย มายำเอา นี่ก็ใช้ได้อยู่ เขียวขึ้น ทอมแอมแทม นี่ต้นยางรุ่นแรกนะคะนี่ต้นยางนารุ่นแรก ใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง จะมีมุมนั้นบ่เกิด สิได้ เอารถอีแตกเพิ่นแล้วมาเฮ็ด หว่านใหม่ หญ้าก็บ่ตาย หญ้าที่บ่ได้เกิดก็แม่นหญ้านี่ละเกิดแล้วบ่ตายเป็นก็แม่นหญ้านี่ละ มันซ่อนเด้ ถ้านี่เกิดดี ยังมีมุมนั้นเลยต้องแก้ไขล่ะ มุมนี้ ต้องจัดการมุมนี้ เขาบ่เกิด มันต้องหว่านแบบง่อย หว่านตุ่ม มันสิได้แซ่ข้าวปลูก หารถไถนา หารถอีแต๊ก แล้วก็แซ่ข้าวปลูกจะขึ้น เฮ็ดคือหว่านกล้าไปเลย ไม่เกิดเลยมุมนี้ ทางนั้นละเขียวดี ทมอินเทม ปลาเข็งน้อยออกตัวนี้ ปลาเข็งน้อยออกมาท่องโลกกว้างเลย มุมนี้ก็ต้องเอาไถแล้ว รถอีแต๊ก ต้องใส่รถอีแต๊กค่ะพี่น้องเอ้ย สงสัยมื้อนั้นมัน สงสัยว่ามื้อนั้นน้ำหลายโพดติ ข้าวบ่เกิดจักต้นหนึ่ง ต้องไปจัดการแส้ข้าวปลูก หารถอีแต๊กก่อน เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาเลาะเบิ่งนานะคะ พิจารณาซ่อมซอยกัน ว่าสิเฮ็ดจั่งใดกับข้าวที่หว่านบ่เกิด นามุมนี้แจนี่แหละ แจเดียว ข้าวบ่เกิดนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ โอ้ย เว้าส่ำนี้ก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปนะคะพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ